วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอนะครับอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับเป็นของบริษัท Alpha Group นะครับตัวนี้นะครับแบบปั๊มนะครับ condensate แบบ complete นะครับ ปั๊มตัวนี้นะครับจะเป็นแบรนด์ของ Armstrong นะครับผมเป็นแบรนด์ของอเมริกา หลักการทำงานของเขานะครับผมจะเป็นแบบ mechanic นะครับ ของเขาเนี่ยไม่ต้องมีเรื่องของไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ไม่มีเรื่องของอุปกรณ์ควบคุมระดับเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวในเรื่องของตัว cavitation นะครับผมเพราะหลักการของเขาเนี่ยข้างในเนี่ยจะเป็นชุดกลไกแบบลูกลอยเป็นแบบ mechanic นะครับ หลักการทำงานก็คือถ้าเกิดกรณีคอนเดนเซตไหลเข้ามานะครับผมระดับน้ำนะครับไหลขึ้นถึงจุดจุดหนึ่งที่ลูกลอยยกสูงสุดนะครับผมชุดกลไกของเขาเนี่ยนะครับจะทำหน้าที่ปล่อย steam นะครับ steam เข้าไปดันน้ำที่อยู่ในถังนี้นะครับ ให้กลับไปสู่ท่อทางออกที่เราจะเอากลับไปใช้ใหม่นะครับเมื่อระดับน้ำเนี่ยถูก steam นะครับดันออกไปแล้วนะครับผมระดับน้ำตกลงมาถึงจุดจุดหนึ่งที่ลูกลอยตกนะครับ ชุดกลไกของเขาก็จะเป็นตัวหยุด steam ไม่ให้ steam ปล่อยเข้าไปนะครับ แล้วก็จะตัวส่วนของท่อ vent ตัวนี้ก็จะเปิดนะครับเพื่อเป็นตัวระบายตัว flash steam นะครับที่มากับน้ำร้อนนะครับหรือเป็น light steam ที่มากับชุดน้ำร้อนนะครับก็ ไหลสู่ท่อ vent ท่านี้นะครับไหลออกสู่ด้านบนไปนะครับระบบ complete ที่เราทำมาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผม จุดแรกเลยนะครับเราจะมีขนาด receiver นะครับขนาด สิบสอง นิ้วนะครับให้นะครับ จะมีท่อทางเข้านะครับที่เผื่อไว้ให้นะครับมีท่อขนาด สาม นิ้ว หนึ่ง ช่องนะครับ แล้วก็ สอง นิ้วอีก สอง ช่องนะครับส่วนช่องนี้นะครับช่องของ Air Vent นะครับ ทีนี้ผมมาพูดถึงเรื่องของอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับหลักการทำงานของตัวนี้นะครับผม ก็คือปั๊มตัวนี้นะครับจะเป็นแบบ mechanic นะครับจะอาศัยหลักการก็คือจะใช้ steam นะครับเป็นตัวดันน้ำนะครับ น้ำคอนเดนเซตนะครับกลับ ไปใช้ใหม่นะครับ เราจะมีตัว ท่อทางเข้า steam motive อยู่ทางนี้นะครับ แล้วก็จะผ่านส่วนของชุด relieving valve นะครับส่วน relieving valve เนี่ยนะครับเราจะปรับแรงดันเนี่ยนะครับอยู่ที่เท่าไหร่นะครับขึ้นอยู่กับท่อทางออกท่อทางออกตัวนี้นะครับว่ามีการยกสูงขนาดกี่เมตรนะครับผมปกตินะครับ แรงดันหนึ่งบาร์นะครับของ steam นะครับสามารถยกน้ำร้อนได้ถึงประมาณเจ็ดเมตรนะครับทีนี้เราก็ต้องไปดูว่าเออตรงนี้เรายกสูงขนาดไหนนะครับแล้วเราก็ปรับชุดแรงดันให้เหมาะสมนะครับผม ทีนี้มาดูเรื่องของการทำงานของเขานะครับผมก็คือ ถัง receiver นี่ครับจะเป็นจุดรวมคอนเดนเซตที่มาจากโรงงานที่ผ่านการใช้งานการแลกเปลี่ยนแล้วนะครับ ทางเข้านะครับ ทางเข้าจะเป็นท่อขนาด สาม นิ้วนะครับ เราจะมีชุด globe valve สาม นิ้วให้ หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็มีชุด check valve สาม นิ้วเป็น valve กันกลับให้ หนึ่ง ตัวนะครับ เมื่อคอนเดนเซตเข้ามาข้างในถังนี้นะครับ กลไกข้างในเนี่ยนะครับเป็นแบบลูกลอยนะครับ ถ้าลูกลอยยกขึ้นนะครับผม steam ที่เรามาอยู่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยพอเมื่อลูกลอยยกเนี่ยครับ steam จะดันในส่วนของน้ำคอนเดนเซตเนี่ยกลับไปนะครับ เมื่อระดับน้ำตกนะครับ ตกลงไปปุ๊บ ระบบจะสั่งปิด steam ชุดนี้นะครับ แล้วก็จะมีชุด vent ตัวนี้นะครับ เป็นตัวระบายพวก flash steam ที่มากับน้ำร้อนนะครับทิ้งนะครับ มี level gauge นะครับ ติดให้ด้วยนะครับ เราสามารถดูระดับน้ำนะครับ ขึ้นลงว่าระดับน้ำสูงขึ้นมาขนาดไหนนะครับ แล้วปั๊มจะปั๊มนะครับ แล้วก็ลงมาถึงขนาดไหนปั๊มถึงตัดนะครับ ก็อยู่กลไกก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้คือท่อทางออกนะครับ ท่อทางออกเนี่ยก็จะมี check valve กันกลับให้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มี globe valve ทางออกให้อีกหนึ่งตัวนะครับ ส่วนไอ้ตรงส่วนนี้นะครับ เราจะมีชุด steam trap อยู่ตัวหนึ่งนะครับ เอาไว้ drain ตัว condensate ที่ที่เป็น steam motive เข้ามานะครับ ระบายทิ้งนะครับ โดยต่อเข้ามาต่อเข้ากับตรงท่อทางออกนะครับ จะมี check valve กลับให้นี้ให้อีกหนึ่งตัวนะครับผม ส่วนปั๊มตัวนี้นะครับทำได้เนี่ยอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด ตันต่อชั่วโมงที่สามารถนำคอนเดนเซตกลับไปใช้ใหม่ได้นะครับโรงงานไหนนะครับ ถ้าสนใจในเรื่องของที่จะเอาคอนเดนเซตกลับไปใช้ใหม่นะครับ เพื่อประหยัดพลังงานนะครับ ประหยัดน้ำประหยัดสารเคมีนะครับ ที่เอาไปทรีทเมนต์ของส่วนของน้ำน้ำที่จะเข้า boiler นะครับ แนะนำนะครับ เอาไปติดตั้งนะครับ เพื่อลดค่าใช้จ่ายนะครับผม